สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดตำนานความเชื่อ The Belief of Legend รายการที่จะนำพาท่านผู้ชมไปพบเจอกับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความปาฏิหาริย์ค่ะ ในช่วงแรกของทางรายการในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวตำนานความอาถรรพ์ที่มีมานานกว่า100 ปีค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมานานเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือตำนานแม่นาคพระโขนง
หากจะกล่าวถึงตำนานความอาถรรพ์และความน่ากลัวของภูตผีในเมืองไทยนั้น ชื่อที่ใครหลายคนมักจะนึกถึงและกล่าวขานถึงความน่ากลัวติดอันดับต้นๆของผีในเมืองไทย นั่นก็คือ ตำนานแม่นาคพระโขนง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมและทีมงานเปิดตำนานความเชื่อ ได้เดินทางมาที่วัดมหาบุตรแห่งนี้ครับ เพื่อที่เราจะมาเปิดตำนานความอาถรรพ์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลแม่นาคพระโขนงณย่านพระโขนงแห่งนี้ครับ
นี่คือวัดมหาบุตรที่ตามเนื้อเรื่องแม่นาคพระโขนงบอกว่าเป็นท้องทุ่งที่ไม่ค่อยมีบ้านคนมากนัก และแทบจะไม่น่าเชื่อว่าจากจุดเริ่มต้นณแห่งนี้ได้มีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อยู่หลายเรื่อง ตั้งแต่ยุคภาพยนตร์ขาวดำมาจนถึงยุคปัจจุบัน
ได้ยินมา
ถ้าเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับ ย่านาคเนี่ยนะครับคืออย่างเงี้ยคือด้วยตัวเราเนี่ยนะครับก็ทำรายการวิทยุตั้งแต่สมัยที่เป็นสมายช็อคก่อนจะมาเป็น Night Shock The Shock เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของย่านาคเนี่ยก็แน่นอนแหละเป็นตำนานผีไทยนะครับที่เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่เรายังตัวเล็กๆยังเด็กๆอยู่เลยเนี่ยก็รู้จักจากหนังนะครับหนังที่ มีคุณอาสมบัตินะครับมีคุณปรียารุ่งเรืองที่ตอนนั้นเราจำได้ว่าเราไปนั่งดูหนังกลางแปลงนะครับแล้วเป็นหนังไทยหนังผีที่น่ากลัวมากเรื่องแม่นาคพระโขนงเนี่ยนะครับ ซีนต่างๆหรือฉากต่างๆที่เป็นความทรงจำของเราในวัยเด็กก็คือคงจะหมายถึงฉากที่ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วฉากที่แม่นาคเอื้อมมือลงไปหยิบลูกมะนาวเพื่อจะมาตำน้ำพริก ทำกับข้าวให้ผัวทานนะครับทีนี้จากตรงนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ในวัยเด็กจากความทรงจำต่างๆที่เรารู้จักย่านาคหรือว่าแม่นาคพระโขนงก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับจนมาทำงานจนมาจัดรายการวิทยุนี่แหละนะครับก็ เคยไปที่วัดมหาบุตรนะครับเคยไปเคารพเคยไปไหว้ย่านาคที่นั่นตั้งแต่ตอนที่ทำรายการวิทยุตอนที่ทำรายการทีวีนะครับได้เห็นศาลย่านาคได้เข้าไปไหว้นะครับแล้วก็เห็นคนที่ให้ความเคารพศรัทธา ย่านาคเนี่ยโอ้มากันเยอะแยะมากมายนะครับ
อยู่นี่เกิดที่นี่เลยเกิด พระโขนงเลย เกิดพระโขนงอันนี้เป็น สมัยก่อนก็เรียกว่าหน้าวัด ชายคลองหน้าวัดนะวัดจะมีศาลาเนี่ยหน้าวัดเขาจะลงพายเรือกันมา พายเรือมาหน้าวัดเนี่ยหน้าวัด นี่ไอ้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ ไอ้ที่ถนนก็เป็นหน้าวัด อันนี้เป็นหลังวัดแล้ว กลับกลายเป็นหลังวัดแล้ว
สมัยก่อนศาลย่ามันยังไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะ ยังมีอาจารย์อยู่องค์หนึ่งชื่ออาจารย์พวน นะแกชอบเวลาบวชแล้วแกชอบไปธุดงค์ อย่างเงี้ยแกยังเคยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวนหลวงปู่อาจารย์ป้านอาจารย์มั่นเลย อาจารย์องค์นี้เก่งมาก แกก็ไปธุดงค์ตามวัดตามวาแกไปไหนแกก็เอาดินตามป่าช้ามา เจ็ดป่าช้าเขาเรียกดินเจ็ดป่าช้านะแล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปหญ้ารูปหญ้าแล้วก็มีลูกหญ้านอนอยู่นี้ นะ
แกปั้นกับมือ
แกทำกับมือเองเลยแกทำกับมือเองเลยแล้วก็แกทำมาแล้วแกก็มาตั้ง ศาลย่านาคจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนู้นนะรั้วสังสีตรงนั้นแหละเป็นไอ้ศาลสังสีเล็กๆแล้วก็รูปย่าเข้าไปนั่ง นะ แล้วก็คนก็ยังไม่ดังหรอกย่านาคตอนนี้ไม่ดังคนก็ไปบูชากันเล็กๆน้อยๆจนมีกรรมการวัดเนี่ย ที่เขาจัดงานพวกไอ้สงกรานต์ แล้วก็เก็บเงินกันช่วยกันแล้วก็มาสร้างตรงนี้ เป็นคูหาเดียว สร้างคูหาเดียวแล้วก็เชิญย่าขึ้นมา
ก็จะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวเป็นเรื่องของคนเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นประสบการณ์จริงก็อย่างที่บอกครับว่าเคยไปเคารพไปไหว้ย่านาคที่ศาลย่านาคที่วัดมหาบุตรอะไรเงี้ยครับอันนี้เคยแต่ว่าจากส่วนตัวเนี่ยไม่เคยฝันถึงท่าน ไม่ได้เคยมีเรื่องอะไรที่เป็น ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงกับเรานี่ไม่มีครับส่วนมากจะเป็นเรื่องเล่าจากคำบอกกล่าวจากเสียงล่ำลือจากคนนั้นคนนี้จากคนใกล้ตัวมากกว่า เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีเปิดกล้องบวงสรวงละครเรื่องแม่นาคพระโขนงถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยเป็นคุณลีลาวัชโรบลลีลาวดีวัชโรบลเป็นนางเอก พระเอกพี่จำไม่ได้ว่าพี่แซมหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นโอวรุฒพี่ไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่นางเอกจำได้เลยว่าเป็นคุณลีลาวดีวัชโรบล นะครับเสร็จแล้วก็วันนั้นเนี่ยเขามีการบวงสรวงกันแล้วเขาก็แจ้งมาว่าเฮ้ยจะมีการละครบวงสรวงละครเรื่องนี้เราก็อยากจะไปเพื่อจะไปรายงานกลับเข้ามาที่สถานีตอนนั้นเราไปเองจำได้เลยเช้ามาก ประมาณสัก ตี 5:30 6 โมงเช้า 6 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้แหละนะครับแล้วระหว่างที่ไปเนี่ยเราก็เป็นเหมือนผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์เข้าไปรายงานเราก็บรรยายบรรยากาศนู่นนี่ต่างๆนักแสดงมากันเยอะแยะมากมายมีการทำพิธีเชิญพราหมณ์มานะครับจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ลมไม่มีเลยนะตอนนั้นลมไม่มีเลยนะครับพอพราหมณ์เนี่ยนะครับเขาทำพิธีบริกรรมคาถาอะไรสักอย่างนะไม่รู้แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็รวบเอาธูปของนักแสดงต่างๆเป็นกำใหญ่นะครับแล้วก็ปักลงไปเชื่อไม่เชื่อลมอ่ะ พูดแล้วขนลุก ลมมาแบบเหมือนลมหอบใหญ่ๆอ่ะอยู่ดีก็วืบมา วืบเสร็จก็วืบไปอ่ะ เหมือนรับรู้ เหมือน ท่านรู้อ่ะว่าเฮ้ยเหมือนอนุญาตนะว่าให้ถ่ายทำละครเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ย
และสมัยก่อนเนี่ย คือถ้าเป็นคนนั้นเนี่ยแบบชอบแย่พระ คือกุฏิจะมีกุฏิสงฆ์กุฏิ ยาชัน ท่านชอบเอาไม้เมื่อแย่ตามกุฏิแล้วก็เขาเลยเอาชันมายาตามร่อง แก แต่ชอบแย่แล้วในนั้นก็มีกอง ถึงเวลาเพลปุ๊บ ย่าเขาก็จะไปตี11 โมงให้ชาวบ้านรู้ว่า11 โมงตีกองเพล สะบัดประวัติเขา มันมีครับอย่างคนเขาเช่า พวก เขาเช่าชุดย่าไปอ่ะเขาเช่าชุดย่าไปแล้วไม่มาคืน ชุดไทยที่ของย่าเขาไม่มาคืน ลืมเสร็จปุ๊บอยู่บ้านไม่ไหวร้อนติดเขาไปทวง ต้องรีบมาคืนนะ ฮะเพื่อบางทีไปเนื่องต่างชาติเลยไปต่างประเทศอ่ะ เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยย่าก็ไปเข้าฝันเขาเขาจะมาเลยหาย่าเขาจะเหมารถแท็กซี่มาเลยเขาไม่รู้ด้วยวัดมหาบุตรอยู่ตรงไหนเขาถามแท็กซี่ก็ถามเลยก็มาถูก
วันนั้นเนี่ยเราจะต้องเปิดเพลงแม่นาคพระโขนงเนี่ยก่อนเข้ารายการเสร็จแล้วกดสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยที่เราใช้เทปคาสเซ็ต นะครับแล้วก็ใช้คาสเซ็ตเปิดปรากฏว่าเปิดแล้วเนี่ยไม่ติด เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เทปเนี่ยฝากให้เจ้าหน้าที่น้องคนหนึ่งเนี่ยนะครับเอาไปดูให้หน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็วิ่งกลับมาแล้วก็เทปมาให้เราแล้วก็เปิดได้ พี่จำไม่ได้ว่า กี่วันนะแต่ไม่กี่วันนะฮะ น้องนั้นตาย รถคว่ำตาย เราก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าพี่มันไปเมาเหล้าแล้วก็รถไปเสยเอาตีนสะพานอะไรเงี้ยเสียชีวิต พอวันที่เราไปงานศพ บอกว่าเมียเขาอะเดินมาหาเราแล้วก็ร้องไห้บอกพี่แฟนหนูมันไปทำอะไรไม่ดีอะไรกับย่านาคก็บอกทำไมอะ ก็ หนูฝันถึงท่าน เสร็จแล้วก็ เราก็เอาจริงเหรอหนูฝันถึงท่านอะไรเงี้ย เราก็นั่งคิดว่าเฮ้ย วันนั้นไอ้น้องเราเนี่ยตอนที่มันเอาเทปคาสเซ็ตไปอ่ะที่เอาไปซ่อมไปสักอย่างไปพูดอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า หรือลบหลู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแล้วปรากฏว่า ก็แปลก
การบูชาแม่นาคมีหลายรูปแบบ เช่น อาจซื้อผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาพันรอบต้นไม้ บางคนก็ซื้อของไหว้เส้นชุดไทยสำหรับแม่นาค หรือชุดเด็กและของเล่นเด็กสำหรับลูกแม่นาคที่ตายทั้งกลม หรือบางคน ก็เอารูปวาดที่จินตนาการว่าเป็นแม่นาคมามอบให้ ซึ่งรูปแบบการบูชาแม่นาคนี้ ก็อาจจะแตกต่างกันไปจากที่อื่นๆ และที่แปลกก็คือมีคนซื้อโทรทัศน์จอใหญ่มาเปิดให้แม่นาคดูด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อมาขอแก้บนทหารไว้ครับ คือมันมีธุระกับที่บ้านเลยเป็นทหารไม่ได้ฮะ อือฮึ ก็มาบนย่านาคไว้ครับว่าถ้าไม่เป็นก็จะมาแก้บนให้ พอไปจับก็ใบดำครับ ไม่โดนครับ อธิษฐานว่าขอให้ลูกไม่ต้องเป็นทหารเพราะลูกก็ต้องช่วยงานที่บ้าน นะฮะ
ไงถ้าเกิดเราไม่ติดแล้วเราจะมาถวาย
ก็จะมาถวายของตามที่เขาเขียนไว้ข้างหน้าครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกผ้าพวกดอกไม้ธูปเทียนครับ
พอเราอธิษฐานนี้ปุ๊บเราไปจับ หลายวันไหมกว่าจะไปจับ
ก็อธิษฐานเสร็จก็อีก2 วันไปจับครับ
เป็นไง
ผ่านพ้นได้ด้วยดีครับ
แล้วตอนที่รู้สึก
ก็คือบนเอาไว้ไง บนเอาไว้ว่าถ้าสอบเข้าได้เนี่ย สอบพยาบาลนะเข้าได้ก็ จะมาแก้บน
ก็ขอให้สอบผ่านนะคะ ตอนนั้นมันเป็นรอบตอนนั้น admission พอดีประกาศผล admission นะคะก่อนประกาศผลก็มาบนไว้อะค่ะ ว่าขอให้สอบติดคณะพยาบาล แล้วก็ได้
แล้วเห็นว่าตอนที่เราไม่มาแก้บนมันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆ
มันไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าค่ะเพราะว่า บางทีมันก็ มีอาการปวดหัวบ้างแล้วก็หกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเพราะว่ามันปีกว่าเกือบจะ2 ปีอะค่ะไม่ได้มาแก้บน
ตำนานแม่นาคพระโขนงจะมีจริงหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แต่เรื่องราวความอาถรรพ์ของแม่นาคพระโขนงนั้น ก็เกิดขึ้นมานานนับร้อยปีแล้ว ซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่นั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก แต่ที่แน่ๆ ทุกวันนี้ศาลแม่นาคที่อยู่หลังวัดมหาบุตร กลายเป็นแหล่งที่พึ่งทางใจ และเป็นบันทึกอีกหน้าหนึ่งของตำนานและความเชื่อไปแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงแห่งวัดมหาบุตรซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆท่านก็คงได้ยินได้ฟังกันมามากมายแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นความน่ากลัวที่อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานเลยล่ะค่ะและดิฉันและทีมงานก็เชื่อว่าเรื่องราวของตำนานแม่นาคพระโขนงก็จะยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีกนานเลยล่ะค่ะ